ผมกำลัง ประชุมครับผมจัดสคริปต์ใหม่ให้มันจุดจัดจุดจัดครับพรุ่งนี้แล้ว
มาคนละเพลงถูกไหม
วงใหญ่ยาวๆครับผมอาจารย์ดนตรีครับอยู่น้ำกันครับผม
ตอนนี้ได้สี่เหลือสอง
สองเพลงเร็วสองเพลงเร็ว
อันนี้เป็นผู้ชาย
คืออะไรเอ่อละครชีวิต
ไรแซน
แน็กคำสัญญาของหนุ่มบ้านนอกลีโอบอลอกับบอลตายน้ำอูนเสียงพี่ทองเอิญนองขึ้น ชินจัง นั่นแหละเหลือยูริกับ
ก็ยังไงมีมีมีแต่บอกพี่กันแต่งงานกันด้วยอย่างนี้ไม่ได้บอกว่าเขากัน
แต่นี้ยังไม่เรียงบีดนะคะ
ไม่ไม่มันคนละแนวกัน
เพราะเนี่ย
มันหลุดไปเลยใช่ไหม
มันคนละเฟรมเลยไหม
เราเหลืออีกกี่เพลงในบล็อกนี้
อีกสองค่ะ
สองเพลง
คน
เพลงอะไรครับผม
ก็เอา
ค่อย
ถ้าจะเอาบล็อกนี้
ขายไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลย
ต่อแล้ว
อันนี้ไม่ใช่นะว่าใครดังไม่ดังเอาเปลี่ยนภาพใหม่หมดเลยการแสดงเราเป็นเราขายความเป็นภาพรวมเนี่ยก็เลยอยากลองปรับใหม่ดูเพราะเราทำอย่างนี้มานานแล้วอันเด่นไม่เด่น
เดี๋ยวอีกเพลงหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวที่ยกไว้นะพูดแล้วอีกเพลงหนึ่ง
แอนนี่ยังไม่ได้ร้อง
ไอ้นี่เพลงอะไร ฮะ
ฮักลาที่ผาแต้ม
อ่ะ
โดดไหม
มันไม่โดดแต่ว่ามันโดดมาลูกเขาเปลี่ยนเอาเพลงอื่นเขามาอีกวะ
หรือว่าหนูจะเอา
หรืออยากได้
เพลงสองเอาเพลงหักป่ะ
ได้ค่ะ
หักเวอร์ชันหมอลำ
เพลงฮักเลยใช่ไหมคะ
ตามที่นี่เป็นที่ใหม่เลย
ฮัก
ชอบมากพวกเรากำลัง
เหลือเหลือเหลือยูริคอเพลงนั้นไหมครับ
อ่ะเพลงเรา
ชื่อเพลงอะไรจ๊ะ
แต่งงานกันเด้อ
สรุปเป็นนี้เหรอ
นี่นี่
เพราะว่าอ่าเดี๋ยว
แต่ แอนนี่ริว
พี่นี่คือต้องฉีกกันเลย
สกิมไม่พี่น้องอย่าลืมนะครับ
โอเค
ให้กำลังใจทีมงาน
ตอน ตอนนี้นะคะ เปิดวงปุ๊บ เปิดวงละครละครชีวิต
เนี่ย
แน็กคำสัญญาของหนุ่มบ้านนอกลีโอบอลอกับบอตายน้ำคูนเสียงพินทองเอิญนองขึ้นชินจังฮักแอนนี่แต่งงาน
ก็เลยมา
แต่งงานกันเด้อ
เบิ่งผู้ชายนี่แจ้ง
ยูริ แล้วก็เข้า แล้วก็เข้าสคริปต์สองชั่วโมงถูกต้องไหมคะ
ก็คือเขามาโชว์ตัวนั้นเหรอทีนี้
หัวน้อยแล้วก็บางละจันแดงกับเขียว เจ็บจุงเบยจิจ๊ะ
โอเคโอเคครับ
ที่เนี่ยเพลงเพลงเพลงซาเพลงแรก
จังไหนก็ฝากติดตาม สคริปต์ใหม่จะเป็นยังไง
ถ้าสิเป็นละครชีวิตนี่
ไปสอน
มันสิขึ้นเป็นคนละแบบ
เสื้อซ้อมอยู่ห้องเทิงครับผม
ตัวนั้นก่อน
จวดเลยจวด ลำพูนเขาจวดจ้าจวดจ้าสายมันขาด
เสียงจวด
เสียงจวด
สายขาด จะได้เดินแบบด้วยนะ
เราค่อยมาเราค่อยมาตามละครชีวิต
ติดตามด้วยนะคะในกลุ่มปิดพวกเราก็จะมีกลุ่มปิดนะครับสามวันนะครับจังไหนกับฝากเด้อครับอย่าทีมอย่าปากัน
เพลงเร็วตัวมาก
เด้อ
เป็นจั่งใดจ้าแม่แม่เห็นลูกๆตั้งอกตั้งใจซ้อมคักปานนี้ พรุ่งนี้แล้วนะคะ คงจะเป็นมื้ออื่นล่ะพี่น้อง มื้ออื่นเพิ่นเริ่มงาน น่าจะเป็นสคริปต์ใหม่ เริ่มต้นมื้ออื่นเด้อจ้าแม่แม่ถ้าผิดพลาดประการใดสาวบึงกาฬก็ขออภัยด้วย แต่ว่าเห็นลูกๆแต่ละคนตั้งอกตั้งใจขนาดนี้ รับรองว่าม่วนว่ามัน ลูกๆโตเกียวมิวสิคไปเล่นอยู่หม้องใดแม่แม่คนใดใกล้ไสไปให้กำลังใจลูกๆเด้อจ้าแม่แม่เพราะว่าแต่ละสคริปต์แต่ละบทแต่ละบาทนี่ ลูกๆพากันตั้งอกตั้งใจเฮ็ดออกมาบักอย่างคักจ้ะ อย่าให้ลูกๆได้ผิดหวัง ลูกๆก็สิบ่ได้เฮ็ดให้แม่ๆผิดหวังคือกัน เพราะว่าลูกๆตั้งอกตั้งใจ บอสบิ๊กก็ประชุมอยู่นำลูกๆจนว่าดึกว่าดื่นพี่น้องเอ้ย พากันเห็นความตั้งอกตั้งใจของเพิ่นคักปานนี้ เฮาเป็น เอฟ ซี ตัวยง เฮาเป็น เอฟ ซี โตเกียวมิวสิค เฮาเป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เฮาต้องสนับสนุนจ้ะ รักเขาเราต้องทุ่ม แม่ๆคนใดบ่มีเงินทุ่มก็บ่ได้เป็นหยังเดะ ที่สาวบึงกาฬว่ารักเขาเราต้องทุ่มนี่ บ่ได้ว่าทุ่มแต่เงินแต่ทองเด้อจ้าแม่ๆ ทุ่มกำลังใจ อืม เรามีกำลังอกกำลังใจเราก็ส่งไปให้ลูกๆโตเกียวมิวสิค หม้องใดใกล้หม้องใดอยู่ใกล้ ผู้ใดอยู่ใกล้หม้องการแสดงจั่งซี้เราก็ไปให้กำลังใจอย่างน้อยก็ไปขอถ่ายรูปขอจับไม้จับมือจั่งซี้แหมแม่แม่ บ่แม่นว่าคำว่าทุ่มนี่ คือมีแต่ให้เงินให้เงินบ่แม่นจ้าแม่แม่บางคนก็สิเข้าใจว่าจั่งซั้น แม่แม่บางคนก็จะโอ๊ยแม่บ่มีเงินดอกลูกจั่งซี้นะ สาวบึงกาฬหมายความว่าทุ่มนี่คือทุ่มกำลังอกกำลังใจจ้า ส่งกำลังใจให้ลูกๆ ลูกๆก็สิดีใจแล้วเนาะจ้าแม่แม่ คันเห็นหน้าจั่งซี้ไปทักทายขอถ่ายรูปได้บ่ลูกจั่งซี้ เพิ่นสิพากันดีใจเด้อจ้า เราก็เบิ่งจังหวะนำเนาะแม่แม่ แต่ว่าทุกคนก็ดีใจเบิดนั่นล่ะ ตามที่สาวบึงกาฬไปสัมผัส ลูกๆคนไหนถ้าแม่แม่เห็นแม่แม่น่ะเพิ่นมาขอถ่ายรูปนำน่ะ พากันดีใจตั่วจ้ะ บางคนก็จะโอ๊ย ฉันมีคนรู้จักอยู่ตั่วนี้จั่งซี้นะ เราก็ไปให้กำลังใจลูกๆ อยู่หม้องใดก็ไปให้กำลังใจมันเต็มเดิ่นเต็มลานที่เพิ่นแสดงเนาะจ้ะ นี่คือ เอฟ ซี ที่ดี เอฟ ซี ตัวยง ผู้ใดไปบ่ได้ก็บ่ได้ว่ากันเดะ บัดสิว่าฉันไปบ่ได้ฉันก็ เอฟ ซี ตัวยงไปบ่ได้ก็ให้กำลังใจอยู่หน้าจอจ้าแม่แม่ แล้วแต่สถานการณ์เนาะ สาวบึงกาฬก็คือกัน ไปไสบ่ได้ก็เบิ่งหน้าจอให้กำลังใจหน้าจอกดหัวใจให้เพิ่นอยู่หน้าจอเอาคือกันจ้าแม่แม่